สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแฟนคลับทนายเพื่อประชาชน ฝากทุกท่านกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัพคลิปใหม่ด้วยนะครับ
ความคืบหน้าล่าสุดจากทางกลุ่ม Facebook FC ทีมงานทนายประชาชนได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ Morning ค่ะ มวลมหาสมาชิก เช้าถึงก็มีเรื่องฮาทันที คำถามที่ฉันทิ้งไว้กับชัยพลเมื่อคืนว่าภาระการพิสูจน์ นิทานไอซอ ที่มุนีโยนกรองไปให้ชัยพลตอบนั้น ได้รับคำตอบแล้ว มุนีนำคลิปไปเปิดให้ชัยพลฟังจริง แต่ส่วนใหญ่เป็นคลิปเสียงคนสนทนากัน มีชายคนหนึ่ง กับมาดามลาเต้คุยกัน และสุดท้ายมีคลิปที่มีภาพจริงๆ แต่เป็นภาพชายคนหนึ่งในความมืดสลัว พอมองออกว่าใส่หน้ากากปิดบังใบหน้าจนมองไม่ออกว่าเป็นใคร ชายคนดังกล่าวสนทนากับมาดามลาเต้ตามเคย สุดท้ายมุนีบอกกับชัยพลว่ามีคลิปที่ชายคนดังกล่าวถ่ายการขนย้ายศพน้องชมพู่ขึ้นเขาไว้ได้แต่มุนีไม่ได้ให้ดูฮาสงสารชัยพล เขาบอกว่าเขาดูคลิปที่มุนีเปิดให้เพราะหวังว่ามันจะเป็นประโยชน์กับเขาบ้าง ท้ายสุดชัยพลพรำพึงว่า ถ้าพวกเขามีคลิปที่ว่าจริงๆป่านนี้คงเอามาให้ผมนานแล้ว ชัยพลไม่ต้องน้อยใจในโชคชะตานะ ถึงไม่มีคลิปไอซอ ชัยพลยังมีทนายตั้ม ทนายรัชพล ทนายอาคม และทีมงานรวมทั้งมวลมหาสมาชิกกลุ่มนี้ที่พร้อมจะช่วยให้ชัยพลได้รับความยุติธรรมสู้โว้ย ความคืบหน้าล่าสุดจากทางกลุ่ม Facebook FC ทีมงานทนายประชาชนได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ ด่วนชัยพลส่งขันหมากสู่ขอ แต่งทนายรัชพลเข้าร่วมดรีมทีมทำคดีน้องชมพู่ร่วมกับทนายตั้มและทนายพิกุลเชียงวงเล็บอาคมคงสวัสดิ์รับรองชุดนี้ทนายดีมีค่าสูงถึงหลักล้านฮ่าฮ่าเสร็จพิธีแต่งขอเชิญรับฟังทนายรัชพลไลฟ์แถลงรายละเอียดในคดีฟังสายตรงจากทนายล้านแล้วจ้า ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกบอกว่าสุดยอดเลยค่ะป้า เชื่อมั่นในทีมทนายตั้ม ทนายอาคม ทนายรัชพล เป็นไปตามที่คิดไว้ค่ะ ทนายมืออาชีพสุดๆเลยค่ะ ดีใจกับป้าแตนลุงพลที่ได้ทนายเก่งมาช่วยค่ะ ถัดมานะครับบอกว่าน่ารักที่สุดป้ายาน ขอบคุณที่มาส่งข่าวให้ FC ได้ทราบข่าวกันค่ะ ถัดมานะครับบอกว่าอยากให้ถึงวันที่สืบพยานไวๆ เอาใจช่วยทีมทนายค่ะ ถัดมานะครับบอกว่า นี่เป็นแค่ผู้ติดตามข่าว อ่านแล้วรู้สึกกลัวเลยนะ ขนาดไม่ได้ทำอะไรผิด หรือเกี่ยวข้องกับคดีนะ ถัดมานะครับบอกว่า ขอบคุณข่าวสารจากป้าบุหลันค่ะ เป็น FC ทนายตั้มนะ แต่อยากรู้คดีดังกกอก ถัดมานะครับบอกว่า ขอบคุณท่านทนายทั้ง3ท่านด้วยนะคะ และขอบคุณทีมงานทนายเพื่อประชาชนและป้าบุหลันด้วยค่ะที่มีความยุติธรรมให้กับครอบครัวนี้ ถัดมานะครับบอกว่าจัดไปเลยค่ะลุงพล เพราะ เล่นกันหนักเหลือเกิน มีทนายรัชพลและทนายอาคมร่วมช่วยทนายตั้มจะได้ ถึงลูกถึงคนกันสักที เห็นด้วยอย่างแรงเพราะ เหตุการณ์วันนี้เหมือนจะมัดมือชกกันเลยทีเดียว ถัดมานะครับบอกว่า คุณมีทีมเถยของคุณพวกเรามีทีมทนาย3ล้านของพวกเราเถยสู้ไหม ลืมเถยไม่ใช่ทนายมาสู้กะ3ล้านไม่ได้กาก ถัดมานะครับบอกว่า อมยิ้มตรงหลักล้าน แต่เห็นชื่อทนายแต่ละคนแต่ละท่านแล้วอุ่นใจขึ้นเยอะเลยค่ะ
ความคืบหน้านะครับในวันที่ลุงพลป้าแต๋นไปที่อัยการจังหวัดมุกดาหาร ลุงพลป้าแต๋นรอดนอนคุกศาลให้ประกันตัวหลักทรัพย์รวมเกือบ 700,000 บาท ศาลจังหวัดมุกดาหารให้ประกันตัวชั่วคราวลุงพลและป้าแต๋นผู้ต้องหาคดีน้องชมพู่หลังพิจารณาคดีนานถึง2ชั่วโมงโดยใช้กรมธรรม์ประกันตัวผู้ต้องหาร่วมเกือบ 700,000 บาทอัยการจังหวัดมุกดาหารสั่งฟ้องและส่งตัวนายชัยพลวิภาหรือลุงพลและนางสมพรหลาโพหรือป้าแต๋นผู้ต้องหาคดีน้องชมพู่ที่ศาลจังหวัดมุกดาหารโดยลุงพลเป็นจำเลยที่1ถูกแจ้ง3ข้อหา 1. พรากผู้เยาว์ 2. ทำให้คนตายโดยเจตนาปล่อยปละละเลยให้เด็ก จนถึงแก่ความตาย 3. ดัดแปลงสภาพศพ ขณะที่ป้าแต๋นเป็นจำเลยที่2ถูกแจ้งข้อหาเดียวร่วมดัดแปลงสภาพศพ ส่วนจะมีหลักฐานอะไรที่เชื่อมโยงไปถึงตัวลุงพลอัยการจังหวัดมุกดาหารไม่สามารถบอกได้ บอกเพียงว่ามีหลักฐานพร้อมสืบ ขณะที่หลักฐานที่เชื่อมโยงป้าแต๋นก่อนแจ้งข้อหา ร่วมดัดแปลงสภาพศพ มาจากหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ ศาลจังหวัดมุกดาหารได้ใช้เวลาพิจารณานานถึง2 ชั่วโมง ต่อมาพิจารณาแล้ว ให้ประกันตัวทั้งคู่ โดยลุงพลใช้หลักทรัพย์วงเงิน 500,000 บาท ขณะที่ป้าแต๋นใช้หลักทรัพย์วงเงิน 180,000 บาท หลังประกันตัวเสร็จเดินทางออกจากศาลเวลา 16:30 น.ทนายรัชพลศิริสาครทนายความเปิดเผยว่า การประกันตัวของลุงพลป้าแต๋น ครั้งนี้ไม่มีเงื่อนไขการประกันตัวเหมือนรอบที่ผ่านมาที่ลุงพลต้องรายงานตัวกับผู้ใหญ่บ้านกกอก ทุก 12 วัน 7 ผลัด รวม 84 วัน ซึ่งศาลนัดพิจารณาคดี น้องชมพู่นัดแรก 9:30 น.วันที่ 22 พฤศจิกายน 2564 ลุงพลและป้าแต๋นยังคงมีกำลังใจ ต่อสู้คดีเพียงแต่เหนื่อยล้า กับสิ่งที่เกิดขึ้น เลยรีบกลับไปพักผ่อนที่บ้านพักหลังได้รับการประกันตัว ซึ่งในความเคลื่อนไหวนะครับของวันที่ 7 กันยายนที่ผ่านมาทนายรัชพลศิริสาครนะครับทนายความได้โพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook นะครับโดยมีข้อความดังนี้ 14.43 น.ลุงพลป้าแต๋นได้ประกันตัวแล้วรอทำเอกสาร เรามาฟังความคิดเห็นจากประชาชนในโลกออนไลน์นะครับที่ได้ร่วมแสดงความยินดีนะครับคนแรกบอกว่าขอบคุณมากค่ะลุ้นจนเครียดถัดมานะครับบอกว่า เห็นข่าวพ่อแม่ที่ลูกหายแล้วร้องไห้ยอมรับว่าสะเทือนใจแต่ย้อนไปอีกข่าวลูกหายไปแต่พ่อแม่ทำหน้ากังวลทำให้เกิดความสงสัย ให้แก่ผู้คนบอกตรงๆ ไม่มีความสงสารเห็นใจพ่อแม่เด็กเลยผิดกับข่าวใหม่นี้ สงสารพ่อแม่ของเด็กมากเลยทั้งๆที่ไม่รู้เลยว่าลูกเป็นหรือตายแต่ความรู้สึกมันได้ตามวิสัยหัวอกพ่อแม่อันนี้น่ะความเห็นส่วนตัวอย่าด่าค่อยเด้อถัดมานะครับบอกว่า เห็นด้วยค่ะแม่ร้องเจียนตายตั้งแต่ลูกหาย แต่นั่งกอดผ้าที่ลูกรักร้องไห้แต่แม่อีกคนน่ะแม้แต่ศพลูก นางยังไม่คิดเห็นเป็นครั้งสุดท้าย เสื้อผ้าข้าวของรีบเผาทิ้งเสียสิ้นถัดมานะครับบอกว่า ร้องไห้ตามพ่อแม่ตอนกอดผ้าเน่าที่ลูกชอบหอบไปมา ถัดมานะครับบอกว่า สวัสดีค่ะท่านทนาย รัชพล ขอขอบคุณมากๆที่ช่วยลุงกับป้าให้ได้รับการประกันตัวและกลับบ้านมาหาลูกชายทั้งสองคนขอบคุณมากๆเมื่อวานกินไม่ได้นอนไม่หลับเลยค่ะถัดมานะครับบอกว่าขอบคุณท่านทนายรัชพล ถัดมานะครับบอกว่าทนายเก่งมากทีมทนายสู้ๆค่ะลุ้นทั้งวันเลยวันนี้ ถัดมานะครับบอกว่า ขอบคุณค่ะท่านทนายรัชพลที่ช่วยลุงกับป้าท่านทนายสมเกียรติมาดามค่ะ เขาเล่นเกมนี้มัดรวมกันทำให้เราหลบแทบไม่ทันไม่อยากเชื่อนักวิเคราะห์ แล้วต่อไปถ้าไม่มีหลักทรัพย์มาช่วยอะไรจะเกิดขึ้นไม่อยากคิดเลยถัดมานะครับบอกว่าเบื่อมากบล็อกเราเถอะเราเบื่อครอบครัวนี้ถัดมานะครับบอกว่า ขอบคุณท่านทนายนะคะวันนี้ไม่ได้ติดตามข่าวเลยค่ะถัดมานะครับบอกว่าเครียดไม่กล้าตามข่าว ถัดมานะครับบอกว่า ผ่านทุกเรื่องราวรอกรรมตามติดจรวดผู้คิด ถัดมานะครับบอกว่า ยังมั่นใจอยู่นะว่าลุงกับป้าไม่ผิดแล้วก็ มั่นใจว่าทีมทนายเก่งถัดมานะครับบอกว่า ขอบคุณทนายมากๆเลยค่ะ ที่อยู่เคียงข้างลุงกับป้ามาตลอด ถัดมานะครับบอกว่า ผ่านมาปีกว่าหลักฐานงอกมาให้ป้าแต๋นรับเคราะห์ อีก เขาไม่ได้รวยเพราะแค่เงินบริจาคงานพรีเซนเตอร์งานขายของออนไลน์ที่ผ่านมาทั้งการทำช่อง YouTube อีกคนที่คอยจ้องด่าเพราะลุงพลน่ะ ไม่ควบคุมอารมณ์ตัวเองต่างหากเลยทำให้คนเกลียดส่วนตัวเราไม่ชอบฝั่งแม่เด็กนะตั้งแต่เกิดเรื่องน่ะโยงความผิดให้ลุงเฉยถัดมานะครับบอกว่า สุดยอดค่ะคุณทนายเป็นกำลังใจให้นะคะ ถัดมานะครับบอกว่าดีใจด้วยนะคะสู้ต่อไปถ้าไม่ได้ทำ เคยชอบอย่างไรก็ชอบอย่างนั้นใครจะว่าสลิ่มยังไงก็ช่างคิดว่าเด็กคงโดนแกล้งลัก เด็กเอาไปมากกว่านะแต่ไม่มีทางออกเลยเอาเด็กไปซ่อนไว้บนเขาตอนนี้ที่เชียงใหม่ก็มีเด็กหายอีกนะ มันเคยมีแก๊งลักเด็กระบาดแถวทางอีสานอยู่ด้วย ดูแต่แรกยังสงสัยว่าครอบครัวนี้เป็นยังไง นี่ก็ทิ้งให้เด็กเล่นกับพี่ชายอยู่แท้ๆเผลอแป๊บเดียวน้องหายเลย